สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย ก็ต่อจาก EP ที่ 1เลยนะ ก็นะครับ ย้อนไปดูได้นะฮะ
หิวข้าวหิวข้าวขอกินข้าวก่อน
มันไม่มีฮะ อันนี้คนละรหัส
ก็บอกว่าหิวข้าวหิวข้าว
มา มา
ขอกินก้อนหินก่อน ขอกินก้อนหินก่อนก็ไม่ได้
เฮ้ยคลิปกูจะยาว คลิปมันจะยาว มา ซัดหน้า แล้วตัดไปตอนที่ นี่เลยนะฮะ มาแล้วทุกคน ก็คลิปเมื่อกี้เนี่ยผมเจอ KJ นะเนี่ย KJ นะฮะ นี่เขามีวิดีโอให้เราดู ก็เขาจะให้เราทดลองเล่นนะฮะ ก็ ไม่รู้อ่ะ เขาจะให้เปิดทดลองเล่นตอนไหนอ่ะ ก็เริ่มเลยนะฮะ จังหวะนี้
มันเหมือนเลยอ่ะมันไม่เหมือนมาเล่นกันอ่ะมันเหมือนต่อยมวยอ่ะ
เฮ้ย ไปนึงขอปรับปุ่มก่อน ปุ่มให้มันใหญ่ขึ้นโอเค พี่แม่ท่าน ดูมันพุ่งใส่ดิ มันใช้พายุอรหันต์อะ ไว้ใช้ก็ไม่เป็น มาดิ วิทำไมมันไม่ติดวะ
มันตะคริวกินตีนของพี่
ดูมัน มันเล่นเหลี่ยมด้วย อย่าไปเล่นกับมันนะ โอ้โห ดูมันคอมโบก็ยังไม่เป็น
รู้แต่มันไม่ชอบ
มา
เนี่ยมันไม่ชอบ
เลือดสูสีกันแล้วนะ
ไม่ค่ะ
อย่าถ่วงเวลา คลิปจะยาว แล้วโทรศัพท์เป็นอะไรวะ แป๊บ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 โทรศัพท์เป็นอะไรไม่รู้ มันค้าง มันจอมันค้าง
โอ้ยขอโทษขอโทษนะกดผิด หายเขายัง
โอ้ย เมื่อกี้มันค้างเนี่ย มันค้างอะไรของมันเนี่ย มันติดติดขัดขัดเนี่ย
เออทำไมไม่เข้า
ไม่รู้
พี่ใจคลิปมันจะยาว
คลิปมันจะยาวอะไรเองชอบพุ่งสวนกันน่ะ คลิปใคร อ่ะ คลิปใคร ทุกคนน่ะ มันชอบถ่วงเวลาคลิปเด้อ แล้วคลิปก็ยาว
มันเป็นชอบมันชอบเปิดอะไรแต่ว่ามันเป็นอะไร มันชอบเดินช้ามันไม่ขึ้นมาด้านบนใช่ไหม เออขึ้นมาสักที
ไม่ดูนะ โทรศัพท์เป็นอะไรอ่ะ ติดติดขัดขัดอ่ะน้อง
อ่ะใกล้ขนาดนี้จะโดน
มันติดติดขัดขัดอ่ะ
ว่าแล้ว
ไม่ได้หลอกครับมันติดติดขัดขัดจริงๆ ไม่ยิ้มด้วยอ่ะ ถ้าพี่ยิ้มสาบานได้เลยว่าพี่โกหก มันเล่นเหลี่ยมอ่ะทุกคน คิดว่าอยู่ข้างหลังเราจะได้เหรอ เอ๊ะมันติดติดอ่ะอะไรอ่ะ
ติดอะไรอ่ะ
มันติดอะไรของมันอ่ะ
พี่แต่ทำไมพี่แต่ขึ้นอ่ะ แต่เท้าพี่แต่ขึ้น
ฮะ
เท้าพี่แต่ขึ้น จริง
ตอนไหนอ่ะ
ตอนที่พี่แต่ไม่เดินอ่ะเท้าพี่แต่จะขึ้นเลย
ใช่เหรอ
เออ
ไหน
เนี่ยมันขยับเองอ่ะ แล้วมันก็จะขึ้น
มันอยู่กับบล็อกเปล่า
เหรอ
ก้อนหินเปล่า ถ้า finish นะ กูถ้า finish ไม่โดน มา เรียบร้อย
อีกหนึ่งรอบ
โอเค โอเคทุกคนผมจะเปิด โอ้ แกว่าไงนะ แกโดนแน่ เฮ้ย ฉันแค้นไอ้แก ฮ่าแกโดนแน่ แฮกโล ตายซะ
พี่ตาย
เฮ้ยอย่าคิดว่าแกจะไม่ตายนะแกโดนอุกกาบาตฉันทีเดียวแกตายแน่ แอคหล่อได้จริงๆจบ
ไปพี่ตายไปเล่น